สำหรับญาติชาวไทยนะครับที่ลองมาจากขั้นที่ 28 ขั้นนี้ขั้นที่ 38 เรามาลองในข้อที่เรียกว่าข้อ 12 ครับเป็นผู้ชนะขี่ความอยากจะพัฒนาอะไรให้เริ่มที่การพัฒนาคนครับแล้วเราสามารถไปเริ่มพัฒนาตนเองได้ด้วยเทคนิคครับเทคนิคอะไรก็แล้วแต่ที่เราออกแบบมาเองครับนี่คือหนึ่งเทคนิคครับที่ทำให้ผมเนี่ย พัฒนาตนเองได้ดียิ่งขึ้นเป็นผู้ชนะเป็นเจ้านายตนเองขี่ความอยากคืออะไรครับ จุดที่1ครับ 12.1 ฝึกดูครับเราอาจจะนอนสบายๆก็ได้แล้วดูว่า เราคืออะไรชีวิตคืออะไรลองนึกถึงการที่เรานึกไปถึงจักรวาลนึกถึงอวกาศนะครับนึกถึงบ้านเกิดของเรานะครับนึกถึงเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นมันเป็นยังไงนะครับคือการฝึกนึกฝึกดูด้วยตนเองนะครับจะได้ทักษะจากนั้นเนี่ยเอาทักษะนั้นมา ดูสภาพชีวิตจริงๆของพวกเรานอนนึกนั่งนึกลองไปดูนะครับคุณสมบัติตัวที่2นะครับฝึกสั่งครับคือสั่งตนเองให้ไปทำเจ้านายสั่งไปทำโอ้โหงานนี้ไม่อยากทำเลยแต่ลองสั่งให้ตนเองเนี่ยอยากทำด้วยตนเองครับเจ้านายสั่งมาว่าให้ไปควบคุมงานนี้2ชั่วโมงนะ โอ้โหเหนื่อยเสียเวลา2ชั่วโมงไม่ใช่เราสั่งตนเองให้ไปครับให้ยินดีที่จะไปฝึกสั่งตนเองฝึกสั่งตนเองให้นั่งดีๆสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับฝึกสั่งตนเองให้เดินดีๆให้กินข้าวแบบดีๆลองไปฝึกตนเองดูครับจากนั้นครับ 12.3 ฝึกขี่ครับเวลาที่เรามีความหิวมาก เวลาที่เรามีความอยากในเรื่องเพศมากๆบ้ากามนะครับเวลาที่เรามีความโกรธนะครับเวลาที่เรามีความง่วงนะครับความงงนะครับลองฝึกขี่มันเหมือนกับเซิร์ฟสเก็ตที่ขี่บนยอดคลื่นนะครับลองอยู่เหนือมันนะครับขี่มันหรืออาจจะถ้าเป็นผมนะผมจะดึงตัวดามเนี่ยออกมาดู ดึงตัวรู้เนี่ยออกมาดูตัวดามอ๋อไอ้ดามมันกำลังบ้ากินไอ้ดามมันกำลังโกรธนะไอ้ดามกำลังขี้เกียจนะการฝึกแบบนี้ครับคนที่ฝึกจะรู้ได้เองครับจะนำมาประกอบเข้ากับการอ่านเกม ในการวางแผนหรือในการใช้ชีวิตครับลองไปฝึกดูครับ